เมื่อกี้ <coughs> หยดน้ำมันมะพร้าวลงไปสามสิบหยดนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ ส่วนผสม ไม่รู้จำถูกจำผิดนะ Balance ช่วยให้เลือดมันไหลเวียนดีนะครับแล้วก็จะผสมกับ Deep blue ที่ช่วย คลายกล้ามเนื้อไม่รู้จำผิดจำถูกนะเพิ่งลอง แต่ว่าไอ้ไอ้คู่เนี้ยใช้บ่อย ก็ที่ซื้อน้ำมันเนี่ยซื้อ Essential Oil ของ dōTERRA เนี่ยก็เนี่ยแหละ เพื่อการ เล่นกีฬาโดยเฉพาะเลย สามหยด แพงแพงไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็มันเป็นสิบสิบต่อหนึ่งมั้ง ไม่รู้ถูกผิดยังไงไม่รู้ไอ้ Deep blue เนี่ยหัวจะ ฝามันจะ ป้องกันการ leak และกันการรั่วซึมก็ต้องกดลงไปแล้วก็บิดขึ้นมา มันก็จะออกง่ายกว่าฝาชาวบ้านเขาฝาชาวบ้านเขาเป็นแค่ฝาเกลียวนะครับฝา Deep blue จะเป็นฝาอะไรสักอย่างไม่รู้ที่มันนั่นแหละป้องกัน หนึ่งสองสามร่วมนิดหน่อยก็ช่างมัน มันสามกว่าๆเมื่อกี้ก็ไม่แย่ไม่แย่ พอดีเดี๋ยวจะลงไปเล่นบาสละ ออกกำลังกาย อายุเยอะแล้วต้องดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ ขวด roller ball เนี่ยมันไม่ได้แถมก็ซื้อเอาเอง ทำไมต้องใช้หัว roller ball เวลาใช้จะได้ประหยัดหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นหัวแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดู มันก็จะกลายเป็นหัวฝาหยอดเฉยๆ อ่ะนี่ก็ roller ball เว้ย เอาเป็นว่า roller ball มันทำให้การใช้น้ำมัน มันควบคุมปริมาณออกได้ outlet มันออกได้ outlet ก็คือการไหลออกมานะครับ เมื่อกี้เห็นไหมว่าทวนอีกทีนึงเนาะ ซี เอฟ โอ เอ่อ เอฟ ซี โอ เอฟ ซี โอ fractionate coconut oil ตรงนี้ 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 ใส่ลงไปก่อน จริงๆ ใส่ oil ก่อนก็ได้นะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวทีหลังมันจะ blend หรือ mix ได้ดี แล้วก็เขย่าจริงๆ มันมีแค่นี้ แต่ว่าถ้าอยากผสมเยอะๆ ก็ตามสัดส่วนเข้าไป สิบต่อหนึ่ง หรือ สิบต่อสอง แล้วแล้วแต่ชอบอ่ะ เออ เอ่อ ชอบมากก็ใส่มาก เหมือนศรัทธามากก็ใส่มากอะเนาะ ศรัทธาน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ก็คือศรัทธา ศรัทธาโดย เอ่อ เขาเรียกอะไร concern เรื่องปริมาณของที่มันจะหมดลงไป เพราะว่า โอ้ Deep blue เหลือเท่านี้แล้วเหรอวะ Deep blue เหลือไม่ถึงครึ่งขวดแล้ว ก็พอดีผสมแบบแจกให้พี่ๆน้องๆที่ทำงานเนาะ เห็นปวดตัวปวดเมื่อยอะไรอย่างงี้ผสมเจอก็ให้ไปเรื่อย อันนี้ครึ่งขวดกว่า มันราคามันก็แพงอยู่แหละ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าอารมณ์คล้ายๆกับอ้างอิง สมมติว่าซื้ออะไรไปอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่าง Apple Watch หมื่นสี่ แต่หมื่นสี่แล้วทำให้เรามีวินัยรักษาสุขภาพได้ เกิดการเปลี่ยนแปลงออกกำลังกาย มันก็หารออกมาต่อวันแล้วมันก็ไม่กี่บาทหรอก มันก็เหมือนกันอะ oil อะ oil มันใช้ได้หลาย benefit หลายประโยชน์หลายฟังก์ชัน อาจจะทางเดินหายใจ การช่วยนอน คัน ผื่นแพ้ ช่วยย่อย เอ่อ หลายๆอย่าง ถ้าถ้าประยุกต์แล้วลองศึกษาดูหลายๆอย่าง แต่ตัวนี้ก็คือจะผสมเพื่อเอาไปออกกำลังกาย ซึ่งมันก็มีอีก step หนึ่งที่ทำไมเอาพวกนี้มา ตัวที่ไม่ใช่ Deep Blue กับ Balance เพราะว่ามันเป็น oil ที่ช่วยในเรื่องการหายใจ ก็แม่หนิงก็แนะนำมาเนาะแม่หนิงก็เป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง Essential Oil ที่ใช้มาระยะเวลาประมาณนึงมีการอบรมอะไร คือเอาเป็นว่าแกเก่งอะทีนี้ ก็เมื่อวานแม่หนิงก็แนะนำมาว่าถ้าถ้าผมเล่นบาสเล่นกีฬาแล้วให้เอ่อใช้ก่อนเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ใช้ระหว่างเล่นกีฬาออกกำลังเพื่อให้หายใจดีขึ้น เพราะว่าตอนเล่นกีฬามันจะ inhale กับ exhale หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักเนาะก็เลยเตรียมตัวก็เลยเดี๋ยวไอเนี้ยไม่เอาลงไปแล้วเพราะผสมแล้วไอตัว Balance กับ Deep Blue นะครับ ส่วนเดี๋ยวจะให้ดูก็คือ Adaptive Peppermint เอ่อ Easy Air แล้วก็ Aroma Touch อันนี้คือยังไม่เคยใช้สำหรับเล่นกีฬาแต่ลองดูว่าระหว่างเล่นกีฬาหายใจจะเป็นไง แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเล่นเสร็จหรือระหว่างเล่นเดี๋ยวอัดคลิปมาให้ดู ประมาณนี้ถ้าเกิดจะให้ดู oil ที่มีก็คือไม่ได้มีเยอะนะ คือมันมีเยอะแยะมากมายที่ที่ที่ผสมและฟังก์ชันได้นะครับ นี่ก็คือแต่ละสีแต่ละตระกูลก็มีประโยชน์อรรถประโยชน์ของมันนะครับ ไอ้ที่บนนี้ก็คือผสมแล้ว มันมี oil ตัวทำไมเอาน้ำผึ้งมาวาง เอาน้ำผึ้งมาผสมน้ำร้อนแล้วก็ใส่เลมอนนะครับ ก็แก้เจ็บคอ แล้วก็ ลาเวนเดอร์ช่วยนอน เยอะต้องลองศึกษาดูก็เพิ่งเริ่มศึกษาดูก็ มันคือธรรมชาติอะเนาะมันคือธรรมชาติบำบัด หรือ มัน มันคือน้ำมันที่ <coughs> ที่กลั่นมาจาก พืชนั้นๆ หรือต้นไม้นั้นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่วิธีกรรมก็มีกรรมวิธีของมันนะสกัดน้ำสกัดนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีแหล่งปลูกที่สะอาดดินที่ดี กรรมวิธีที่ค่อนข้าง pure จนได้เอ่อมาตรฐานของอะไรวะเดี๋ยวนะให้ดู มันชื่อ ซี พี ที จี ไม่รู้จะเห็นไหมเนาะอยู่ตรงนี้ มันเป็นตัวบอกว่าเอ่อ ทุกอย่างสะอาดได้กรรมวิธีที่ทำความเข้าใจง่ายๆคล้ายๆมอกแต่มันจะล้ำกว่ามอกนิดหน่อยที่ว่า oil พวกนี้นอกจากจะดมได้ ทาได้แล้วก็ยังกินได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นหมวดหมู่เนาะบางตัวมันก็กินไม่ได้ อะไรเงี้ยอย่างเช่น อย่างเช่นตัวที่กินไม่ได้ก็คือตัวนี้ Adaptive ตัวที่เกี่ยวกับความรู้สึก เกี่ยวกับความควบคุมอารมณ์อะไรบางอย่างเนี่ย มันก็จะกินไม่ได้ แต่ว่า ตัวที่กินได้ ก็คือนี่เปปเปอร์มินต์ก็กินได้ แก้เจ็บคอมันก่อน แก้ไข้อะไรเงี้ย หยดในหัวหัวร้อนเดี๋ยวหยดให้ดูเลย หัวร้อนหรือไม่สบายตัวอะไร มันก็เหมือนเปปเปอร์มินต์ใน เนี่ย หยดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยี้ขยี้แล้วก็ หัวร้อนก็จะหัวเบาลงว่าใครเล่น อาร์ โอ วี ก็เอาไปหยดได้ <laughs> ก็หรือว่าเคยเห็นเพื่อนก็คือลูบลูบลูบเพื่อให้มันเหมือนกับสบายตัวหรืออะไรเงี้ยหรือกิน กินก็คือ เดี๋ยวจะไม่เชื่อไงก็เลยเนี่ยให้ดูหยดให้ดูทาให้ดูแล้วก็กินให้ดู แต่ต้องอ่านดีๆนะ ตัวไหนกินได้กินไม่ได้ มันจะมีบอกรายละเอียดอยู่สำหรับ Essential Oil ถามว่า ขายของไหม ไม่เคยคิดเลย คือรู้สึกว่า เออมันดี ผมเป็นคนกล้าลองก็เลย ก็เลยถ่ายคลิปไปเรื่อยอะเวลาตอนนี้ trial and error ก็ลองลองผิดลองถูกใช้ดูใช้ดีก็บอกต่อ พอดี เพื่อนที่ทำงานก็แบบใช้แรงเยอะ เหมือนพี่ๆหลายๆคนอย่างเงี้ย ก็ ปวดเมื่อยตัวเนาะเราก็เลยผสม Deep Blue เป็นตัวนี้ เป็นตัวเมื่อกี้แหละ Deep Blue ที่ให้ดูเมื่อกี้คู่เนี้ย Deep Blue กับ Balance แล้วผสมกับน้ำมันมะพร้าว Fractionate เอ่อ Coconut Oil ก็มาเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหมผสมให้เข้าไปครึ่งหลอด ก็สัดส่วนตามเหมือนไอ้หลอดใหม่เนี่ยแหละ ก็ เห็นว่า เขาเรียกอะไรดี ก็คือถ้าเราบอกต่อสิ่งที่มีประโยชน์ได้โดยไม่ได้คาดหวังตัวเงิน ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่น่ากระทำแล้วให้ส่งต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย ส่วน ส่วน เอ่อ การจะซื้อหรือการจะใช้หรือการจะขายนั้นเป็นเรื่องของความพึงพอใจที่ประทับใจชอบมากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปเล่นบาสแล้วเดี๋ยวสายนี่นะครับ น้ำมันหอมระเหย dōTERRA บิวจากอเมริกานำเข้านะครับ ใครสนใจก็ถามมา บาย